สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์ทางการเมืองวันนี้นั้นก็ยังคงมีหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ก็ไม่รู้อะไรอีกนะเนี่ยเหมือนกับว่ามีคนโชว์นิ้วกลางให้พลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบมันวันละเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมที่อุบลราชธานีนั้นสุดท้ายก็อีลุงตุงนางครับท่านบ้างก็ว่าเนี่ยเป็นภาพตัดต่อนะเนี่ยโดยคนนั้นชูแบบนี้นะครับท่านผู้ชมส่วนประยุทธ์นั้นมันก็อยู่ในรถครับท่านแล้วก็ชูแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมสัญลักษณ์แบบนี้นั้นอาจจะกลายเป็นที่ทุเรศสิ้นดีไปแล้วหรือไม่นั้นก็อย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังโดยประยุทธ์อาจจะถูกชูนิ้วกลางหรือจะเหมาะสมกับนิ้วกลางหรือนิ้วไหนเนี่ยผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามเดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังครับท่านส่วนตอนนี้ท่านประธานฟังอยู่อย่าเพิ่งยิ้มเว้ยเฮ้ยตอนนี้ถ้าเกิดสมมติผมอ่านข่าวอะไรผิดไปนั้นก็ไม่รู้ว่าจะไปถอนคำพูดกับใครนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ท่านประธานไม่รู้หายหัวไปไหนได้ข่าวว่านี่อ๋อเจอแล้วครับท่านโดยประธานชวนพร้อมอิสระเอออิสระนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่พุทธอิสระนะมันโดนศึกไป ลงพื้นที่สิงห์บุรีมอบถุงยังชีพต่างๆนานานั้นก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าใกล้จะอัสดงไม่หยุดยั้งแล้วหรือเปล่าสำหรับรัฐบาลประยุทธ์นั้นโดยสัญญาณเลือกตั้งใกล้จะมาขึ้นทุกทีแล้วหรือไม่นั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าคึกคักนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ก็ออกมาคุยอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนั้นลาบานูนก็เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เข้าที่ว่านี้ไม่ใช่เข้าเมนครับท่านแต่ว่าเข้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ต้องติดตามอีกทีว่ากระแสแฟนคลับจะเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นั้นรู้สึกว่าจะมีพวกตัวลิ้นสองแฉกนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมไปเปิดสารานุกรมเปิดพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตแล้วก็ฉบับต่างๆโอเค Google ต่างๆตามที่ประยุทธ์มันบอกให้เคยเข้านั้นก็ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะเนี่ยโดยอนุทินครับท่าน top form ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมตอบโต้อย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวดูใน Facebook นี้แล้วก็โดนชาวเน็ตนะครับท่านผู้ชมเป็น top fan ตัวยงด้วยนั้นบอกว่าเนี่ยเป็นไอ้ลิ้นสองแฉกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆคืออะไรไม่แน่ใจแต่จะรู้แน่หลังจากฟังข่าวนี้ครับท่านโดยอนุทินเปิดวอด่าชาวเน็ตลั่นไอ้จังไร ไอ้ควายมึงออกไปใส่เวเลยไม่ใช่โอ้ยโทษโทษจะถอนคำพูดก็ไม่ได้อีกนะครับท่านผู้ชมท่านประธานไม่อยู่แล้วตอนนี้ไปแสลนที่น้ำท่วมนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรดีอนุทินเปิดวอด่าชาวเน็ตลั่นไอ้จังไรนะครับท่านผู้ชมเจอสวนไอ้ลิ้นสองแฉกเงียบเลยอ่ะอุ้ยตายแล้วตายแล้วทำไมมันเงียบไปแบบนี้เนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านชาวเน็ตเม้นด่าอนุทินบอกความจริงมึงไอ้ลิ้นสองแฉกนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เม้นด่าอนุทินซัดข่าวหลังหาเสียงก็บอกเลยว่ากันจุดๆเพื่อนายทุนด้านอนุทินด่ากลับไอ้จันจุดๆนะครับท่านผู้ชมโอชาหรือเปล่านั้นไม่มีนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมวะเออใช่ไม่มีเว้ยเฮ้ยอ๋อจังไรโอ้ยไม่ใช่จันโอชาแต่งานนี้ชาวเน็ตไม่ยอมครับท่านสวนกับยาวเหยียดไอ้ลิ้นสองแฉกรัวเป็นชุดแต่หนูก็เงียบเลยนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ประชาชนคนนั้นนั้นบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเงียบต่างๆกันนะนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้ลิ้นสองแฉกเฮ้ยไม่ใช่ อย่าไปต่อว่ากันแบบนี้นะมันไม่ดีนะเนี่ยปองดองกันไว้ครับท่านแล้วก็ดองมันใส่ขวดโหลไปเลยครับท่านหรือเหมือนอย่างที่รัฐบาลอภิสิทธิ์อะไรนั้นเคยออกมาบอกว่าปองดองมันก็ดองจริงๆนะครับท่านผู้ชมชั่วนาตาปีก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นผมกำลังจะพลิกพลิกพจนานุกรมอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวว่ามันคืออะไรวะเนี่ยลิ้นสองแฉกก็ต้องจับตามองครับท่านจะสองแฉกสามแฉกแล้วก็ let it be ช่างมาไปก่อนส่วนตอนนี้เคอร์ฟิวเวลาใหม่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่ามันจะคงไว้เพื่ออะไรหรือว่าจะกลัวปัญหาต่างๆนานาหรือว่าจะเอาไว้ดักม็อบนี่ก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติชาวต่างประเทศชาวต่างชาตินั้นมาเยี่ยมเยียนประเทศไทยท่านก็อาจที่จะเจ็บปวดเหลือเกินเล็กน้อยถึงปานกลางหรือขนาดหนักนั้นไม่แน่ใจเพราะว่าเคอร์ฟิวเวลาใหม่ห้าทุ่มถึงตีสามเริ่มวันนี้ครับท่านก็คือวันที่สิบหกนี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้นี่เลยปลดล็อกร้านสะดวกซื้อโดยถ้าเกิดร้านไม่สะดวกซื้อนี่ผมจะทำยังไงดีวะเนี่ยแต่อันนี้เขาบอกแค่ร้านสะดวกซื้อนะซื้อขายได้ถึงสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเลื่อนเคอร์ฟิวมาจากสามทุ่มผ่านมาเป็นสี่ทุ่มตอนนี้ก็มาเป็นห้าทุ่มถึงตีสามแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดสมมติชาวต่างประเทศนั้นโผล่หัวกระบาลเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยครับท่านแล้วก็สมมุติว่าเยื้องขาออกจากโรงแรมตอนประมาณห้าทุ่มสามนาทีห้าทุ่มสี่นาทีนี้ก็อาจจะได้ทัวร์นะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้ทัวร์ฮ่องกงครับท่านแต่ว่าไม่ต้องต่อวีซ่านะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ทัวร์ราชทัณฑ์ฟรีหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยมีสถานการณ์บ้าบาบอๆไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมอย่างงู้นอย่างนี้ก็ต้องติดตามว่ามันจะยกเลิกอันนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเพราะถ้าเกิดสมมติดันพรกเข้าสภาหรือว่าพรบอะไรสักอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติว่าโดนแฟนคลับของธรรมนัสนะเนี่ยในสสในสภานี้ดัดหลังประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดคะแนนโหวตไม่ถึงนั้นก็อาจจะทำให้มันต้องลาออกกลางสภาก็นับว่าเป็นความอัปลักษณ์อัปปีอุบาทสิ้นดีหรือไม่นั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันดีไหม ใช่ไหมวะอ๋อมันไม่ดีครับท่านอันนี้มันไม่ดีแน่นอนเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นลิ่วล้อประยุทธ์ครับท่านนะไอ้พวกที่เคยสาบานแล้วก็ถอนคำสาบานนั้นฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยนะเนี่ยโดยเมื่อวานนั้นเนี่ยเออได้ไปเยือนอุบลนะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายก็ตะโกนแห่ไล่ระยะประชิดเลยแล้วผมก็นั่งฟังเงี่ยหูฟังอยู่แป๊บหนึ่งนะครับอะไรวะเนี่ยไอเฮียทู one two three four five ไอ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไรนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนั้นไอเฮียทูระยะประชิดครับท่านแล้วก็ลิ้วล้อตอนนี้ก็ออกมาแล้วอันนี้ผมไม่ได้อยากจะใช้คำว่าลิ้วล้อนะเนี่ยมันจะดูดีเกินเอ้ยไม่ใช่มันจะดีเกินหรือไม่ไม่แน่ใจครับท่านเพราะไอ้โบ้เมื่อวานนั้นหลังจากที่ได้ออกมาแสลนนะครับท่านผู้ชมที่อุบลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็โดนประชาชนทั้งหลายตะโกนสอนมวยไม่หยุดยั้งสุดท้ายมุดหัวกระบาลกลับข้อบนรถตู้ไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชาวบ้านก็ยังตะโกนอีกว่าเนี่ยไอ้วัวลืมตีนไอ้วัวลืมตีนก็ไม่รู้ว่าเป็นไอ้วัวตัวไหนนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดมันเดินโดยไม่ได้ใช้ตีนนี่มันจะเป็นอย่างไรหรือว่าเป็นไอ้วัวที่ประยุทธ์มันไปคุยวันก่อนนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากคุยกับประยุทธ์นั้นมันอาจจะลืมตีนแล้วก็ออกมาเดินได้หรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจแต่นี่ดิ้วล้อสวนแทนครับท่านออกมาโหนทักษิณไม่หยุดยั้งฉะทักษิณกลัวประยุทธ์นายกยันไม่ยุบสภาก็เป็นหน้าที่ของไอ้พวกลิ้วล้อนะครับท่านผู้ชมโดยนี้ผมไม่ได้พูดเองนะเนี่ยเขา พาดหัวข่าวมาแบบนี้โดยนี้ต้องชี้แจงไปทางไทยรัฐนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิงก็เป็นไอ้เลี้ยวล้อครับท่านประชาชนพูดมาแบบนี้นั้นก็ทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าดีใจอย่างสุดตีนนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ตอนกำลังแถลงข่าวก็คือตอนนี้เลยนั้นผมนึกในใจหลังจากเห็นคำว่าไอ้เลี้ยวล้อนี้รู้สึกอะไรขึ้นมาก็บอกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมอยู่ๆก็อยากจะลุกขึ้นยืนครับท่านแล้วก็กระโดดตบสักสิบทีนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่สามารถทำได้ตอนนี้ครับท่านเพราะว่ากำลังแถลงข่าวอยู่นั้นก็สรุปไอ้โบ้โดนตอกไปนะครับท่านผู้ชมแล่นแล่นนี่ก็คือว่าเพ่นแนบขึ้นรถตู้แทบไม่ทันหลังจากชาวบ้านตะโกนเออแล้วก็บอกว่าไม่เชื่อถืออะไรประมาณนี้พร้อมกับตะโกนไอ้วัวลืมตีนไอ้วัวลืมตีนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าไอ้วัวควายตัวไหนมันหลุดไปนะครับท่านผู้ชมจะได้เอาตีนนั้นส่งคืนไปให้ครับท่านเดี๋ยวมันจะเดินไม่ได้ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้อัสดงไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมลาวอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าแล้วสำหรับสลันวุฒินี้โดยทำท่าทำทางแม่มึงเรียนแบบเอลวิสนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ว่าไอ้หนวดไอ้เนิร์ดอย่างงู้นอย่างนี้ซึ่งผมก็บอกว่าดีนะหรือจะไม่ดีนั้นไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยโดยจากกันด้วยดีเถอะโจ้ยุทธพงศ์จรัสเสถียรครับท่านยันเพื่อไทยไม่มีกฎขี่สสย้อนสลันวุฒิมึงออกไปซ้ายเวในควายไม่ใช่ย้อนสลันวุฒิที่ได้สิทธิ์เป็นกรรมาธิการงบสามปีติดทำไมไม่พูดบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ออกมาจากนายสลันวุฒิครับท่านผู้ซึ่งตอนนี้นั้นไม่รู้ว่าจะมีที่ลงหรือยังครับท่านเป็นงูเห่าไร้เมนอยู่ตอนนี้นั้นโดยตอนนี้รู้สึกว่าจะประกาศอะไรออกมานั้นเนี่ยจะฟ้องหรือว่าดำเนินกำลังจะเล็งฟ้องพวกเอ่อออกมาวิจารณ์อะไรประมาณนี้นั้นผมก็ต้องส่งใจช่วยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆครับท่านหลังจากที่มันออกเลื้อยจากพรรคออกไปแล้วนั้นก็ต้องติดตามว่ามันจะไปเข้าพรรคไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็พรรคที่ว่านั้นอาจจะเป็นพรรคเผด็จการหรือไม่อย่างไรนั้นก็น่าจะใช่หรือไม่ใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดไปเพื่ออะไรครับท่านแต่มาที่ข่าวนี้กันดีกว่านะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้เป็นนิ้วชี้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้องขออภัยด้วยครับท่านถ้าเกิดนิ้วของผมมันจะชี้ไปแบบนี้นี้เพราะว่ามันเป็นนิ้วชี้แต่ว่าประยุทธ์ครับท่านรู้สึกว่าเจอตอนนี้จะไม่ได้ใช่นิ้วนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นนิ้วเออไม่รู้บอลเพราะอะไรเหมือนกันครับท่านตอนผมขับรถอยู่นั้นประชาชนทั้งหลายก็จะชอบยกนิ้วให้นะครับท่านผู้ชมแต่พอยกนิ้วให้แล้วเขาจะหดนิ้วข้างๆเหลือแค่นิ้วกลางที่เขายกให้นั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรพร้อมกับบอกว่าขอให้รวยขอให้รวยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะมีกอไก่แทรกเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าจะมีคอควายผสมด้วยหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่อันนี้ต้องฟังให้ดีครับท่านเพราะว่าเป็นสื่อลอดช่องนะครับฟังครึ่งหูไว้หูครึ่งเผยภาพคนชูนิ้วกลางให้เบือกโตดีจริงมากเลยไม่ใช่เผยภาพคนชูนิ้วกลางให้ประยุทธ์ครับท่านที่แท้ตัดต่อชาวเน็ตบอกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเรียนที่ไหนครับท่านโดยภาพเก่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมภาพที่สองก็จะเป็นแบบแบบที่ประชาชนทั้งหลายนั้นชอบบอกแบบนั้นหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ต้องลดลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดยไอ้ข้างๆนี้กูจะโชว์นิ้วกลางก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดอะไรเข้าใจถูกหรือไม่นั้นไม่แน่ใจโดยสังคมออนไลน์บางส่วน ได้มีการทวิตแล้วก็แชร์ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมมีคนชูสามนิ้วแล้วก็ชูนิ้วกลางให้เบื้อกด้วยไม่ใช่ให้ประยุทธ์ระหว่างลงพื้นที่อุบลหนึ่งในนั้นก็คือบัญชีของธนวัฒน์วงศ์ชัยตกเป็นข่าวเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็ว่ากันไปเรื่อยเปื่อยลุงตุงนางสังขยาครับท่านโดยก็ได้ตรวจสอบอะไรกันว่าเนี่ยบอกว่าเนี่ยภาพจริงคือแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้นะครับท่านไม่ใช่นิ้วกลางนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านโดยภาพจริงเป็นแบบนี้ภาพตัดต่ออยู่ข้างล่างแต่ว่าโชว์ได้ไม่นานเพราะว่าเดี๋ยว YouTube จะจับติดอีกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้นสถานการณ์ของช่องเราซึ่งก็คือช่อง Nutview ในทาง YouTube ตอนนี้นั้นผู้ติดตามทะลุไปถึง สองแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่าๆแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้เข้าสู่เลข สองจุดสองสี่ แสนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมช่องนี้มันไม่มีภาพประกอบไม่มีคลิปวิดีโออะไรประกอบเลยว่าเนี่ยบ้าน้ำลายหรือเปล่าไม่แน่ใจออกมาพูดอะไรกันเนี่ยตาฝุ่งตาฝาดอะไรนั้นซึ่งมันก็เรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมตาไม่ค่อยดีโดยผมต้องขอชี้แจงแถลงเรียนบอกตรงนี้เพราะว่าผมทำข่าวคนเดียวครับท่านช่องนี้ผมคุมอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีสื่ออะไรมาหนุนหลังนั้นไอ้เรื่องภาพเรื่องคลิปวิดีโออะไรนี้เลยมีปัญหานะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยหากท่านทั้งหลายนั้นไม่พอใจเพราะไม่ได้ดูคลิปวิดีโอประกอบโดยผมก็อยากจะเอาคลิปวิดีโอมาประกอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมันแต่ว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์แล้วมันอาจจะทำให้ผมนั้นชิบหายวายป่วนได้ครับท่านแค่เจอประยุทธ์นิ้วกลางนิ้วชี้มินิมาร์ทมินิแมทอะไรนี่ก็ทุเรศสิ้นดีไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมส่วนโฟกัสก็ได้โต้ข่าวว่ากูยังไม่ตายไอ้เวรจะรอดูพวกไอ้บางตัวนั้นลงนรกอะไรไปก่อนนะครับท่านผู้ชมประมาณนี้หลังจากที่มีข่าวปล่อยเมื่อวานนี้ก็ไม่อาจแน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านแต่ที่แน่ๆวันนี้นั้นวันหวยออกนะครับท่านผู้ชมโดยเศรษฐกิจดีแต่ไม่มีจะแดกบางคนก็ร้องเรียนมาเนี่ยโดยร้องเรียนมาทางสำนักงานข่าวผมนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยทำไมช่วงนี้สลากกินแบ่งทำไมช่วงหลังมันไม่ค่อยจะแบ่งเลยว่าเนี่ยผมก็บอกเขาไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมมีสองช้อยแน่ๆนอนๆครับท่านถ้าเกิดท่านซื้อนั้นถูกเออถูกก็คือถูกได้นะครับท่านผู้ชมอันที่สองก็คือถูกแดกนั้นก็ต้องจับตามองว่าวันนี้ท่านทั้งหลายจะโดนหรือเปล่าหรือจะไม่โดนนั้นก็อย่าลืมผมนะครับท่านผู้ชมแต่ไอ้ผมที่ว่านี้ถ้าเกิดผมไม่มีก็ซื้อน้ำยาปลูกผมครับท่านแล้วก็โอนสนับสนุนรายการเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมขออภัยที่บ้านน้ำลายไปเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนอนุทินก็ยังเงียบอยู่ครับท่านหลังจากที่ชาวเน็ตออกมาบอกว่าเป็นไอ้ลิ้นสองแฉกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมและก่อนหน้านั้นอนุทินก็บอกว่าไอ้จันโอชาไม่ใช่โอ้ยตายแล้วโอ้ไอ้จังไรอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็ออกมาตอบกลับไอ้ลิ้นสองแฉกอะไรประมาณนี้ผมก็จะไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านบ้าประชาธิปัตย์มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานนั้นเมธีลาบานูนครับท่านครับข้างอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโผล่หัวกระบาลเข้าไปเข้าพรรคประชาธิปัตย์นั้นส่งผลให้แฟนคลับออกเอ้ยส่งผลให้แฟนคลับนั้นจะเจ็บปวดเล็กน้อยหรือว่าจะเซ็งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่วันนี้สับประโคงนะครับท่านผู้ชมต้องแถลงไว้ก่อนไอ้สับประโคงนี้มันก็คือโทรโคงประจำประชาธิปัตย์โผล่หัวกระบาลอีกแล้วครับท่านไอ้วังเวงโผล่หัวกระบาลพร้อมรับคนรุ่นใหม่โอ้ยใครจะไปเข้าพรรคมึงไอ้เวรไม่ใช่ยังไม่มี ใครจะไปเข้าพรรคนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยไปเข้าพรรคประชาธิปัตย์กันเยอะๆหรือจะไปเข้าพรรคพนะท่านคุณหมอวรงค์ก็ได้นะเนี่ยเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะนั้นเขาชำนาญครับท่านแต่อันนี้พร้อมรับคนรุ่นใหม่ประชาธิปัตย์ลั่นพร้อมต้อนรับคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหม่ไม่เอาไอ้ไม่ใช่ ต้อนรับคนรุ่นใหม่ร่วมทำงานกับสถาบันทางการเมืองอายุยาวนานที่สุดในโลกนะครับเอ้ยไม่ใช่ที่สุดในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเปรียบเสมือนไดโนเสาร์หรือเปล่านะเนี่ยเพราะไดโนเสาร์นั้นอายุมันจะยืนครับท่านหรือว่าเป็นในพวกเต่าอยู่ในกะลานั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจตั้งแต่ปีสี่สี่มีพรรคไทยรักไทยผุดขึ้นมานั้นพรรคนี้ก็ไม่เคยชนะอีกเลยครับท่านแน่ไอ้เมื่อพรรคเฉยๆอยู่บ้านแยกย้ายเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มก็เป็นสิ่งที่ออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนั้นก็หาเสียงอีกแบบหนึ่งช้อนนะครับอภิสิทธิ์นะครับท่านผู้ชมหมดเวลาแล้วนะประยุทธ์อะไรทำนองนี้สุดท้ายก็เป็นไม่รู้ว่าจะเป็นการเสร็จน้ำนาฆ่าโกถึกเสร็จสร้างตึกหรือล่างนั้นหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจอภิสิทธิ์ก็ลาออกไปจุลินทรีย์และโตบาซิลัสเลยได้ขึ้นมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นความ กูจะพูดอะไรดีวะเนี่ยแม่งเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยก็ไม่รู้ว่าชีวิตผมมันจะเจริญขึ้นหรือจะเจริญลงนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาเปิดมาเจอไอ้เตี้ยต่อหม้อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้โบอีกแล้วครับท่านหลังจากที่บอกว่าไอ้ไอ้วัวลืมตีนนั้นตอนนี้ผมก็ประสานไปยังเครือข่ายนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับช่องผมนั้นว่าช่วยหาตีนให้มันหน่อยใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โดยไอ้โบครับท่านโผล่หัวกระบาลหลังจากที่เมื่อวานนั้นโบนบอกว่าเป็นไอ้วัวลืมตีนหรือไม่นั้นก็อย่าไปเรียกแบบนั้นนะมันดีเกินหรือไม่นั้นไม่แน่ใจตอกสงครามกิจเลิศไพโรจน์แล้วก็เอกชัยปากไม่มีหูรูดพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วออกมายกยอนายใหม่อย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยประยุทธ์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มโดยถ้าเกิดสมมติว่าไอ้โบนี้เริ่มที่จะแต่งเพลงให้ประยุทธ์นั้นจงระวังไว้อย่างดิบดีนะครับประยุทธ์ฟังอยู่ก็ฟังต่อเนื่องครับท่านส่วนตอนนี้มาที่ไอ้น้อมนำกันก่อนครับท่านหลังจากที่เป็นพรรคปัดเศษสวะบางคนก็บอกว่าเป็นไอ้พรรคเศษคนนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งมาได้หมื่นสองหมื่นเสียงนั้นก็ได้เข้าสภาแล้วยอดคนติดตามแค่เฉพาะในเอ่อ YouTube ซึ่งเพจของผมนั้น ห้าหมื่น กว่าคนติดตามนะครับท่านผู้ชมแค่เพจของผม Facebook นั้นเพจเดียวก็ทะลุเอวีนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้คะแนนเสียงที่มันได้เข้ามานี้ไม่ต้องรวม YouTube สองแสน กว่านะมันจะชิดซ้ายไปเลยหรือไม่นั้นใจจดใจจ่อรอฟังไอ้รอฟังครับท่านโดยสมชัยศรีสุทธิยากรเผยรอฟัง ยี่สิบ ตุลาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินไอ้ไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมผู้ไอ้น้อมนำแล้วก็ตอนหลังก็ได้ยุบพรรคตัวเองมาอยู่กับพลังประชารัฐนั้นแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยนะเนี่ยว่าเป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขออภัยไพบูลย์ด้วยเว้ยเฮ้ยที่ยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้โดยช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่รัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจดีนะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าดีจริงๆแต่ไม่มีจะแดกครับท่าน โดยก็ลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินไพบูลย์ไอ้ผู้น้อมนำสิ้นสภาพสสหรือไม่อย่างไรนั้นก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้พวกออกหักสากกระเบือนี้ประชาชนทั้งหลายก็ชอบพูดมาแบบนี้ผมก็บอกว่าเออจะพูดอะไรก็พูดไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมส่วนอะไรวะเนี่ยก็คืออุบลตะโกนไล่ไอ้เบือกตูมึงออกไปซ้ายเวนไม่ใช่โอ้ยโทษโทษเดี๋ยวเล็งก่อนอ๋อเห็นแล้วโอ้ยตามันเป็นอะไรวะเนี่ยโดยถ้าเกิดถามว่าตามันเป็นอะไรวะเนี่ยท่านก็อาจจะบอกว่าตาเป็นผัวยายแต่ไม่ใช่อันนี้ดวงตาก็หึมกูบนตะโกนไล่ไอ้เบือกไอ้ไม่ใช่ ตะโกนเชียร์โอ้ยทำไมตามาเป็นแบบนี้วะเนี่ยรักลุงตู่โอ้ย ยังไงกันวะเนี่ยลงพื้นที่ช่วยน้ำท่วมนะครับท่านผู้ชมกระหึ่มกูบนครับท่านเสียงตะโกนไล่เอ้ไม่ใช่เชียร์เบือกตู่สู้ๆแล้วก็บอกรู้โซเชียลด่าเยอะไอ้ควายมันก็ออกไปไม่ใช่ไม่ใช่ด่าเยอะแต่ก็ไม่เคยโกรธนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นมีอิติโหตปะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยไม่โกรธง่ายครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ธรรมนัสพรหมเผ่านฤมลพินโยสินวัฒน์ประวิตรวงษ์สุวรรณเจ้าของท่าเดินเต้นเอียงนั้นแล้วก็ประยุทธ์พร้อมกับอนุพงศ์นะครับท่านผู้ชมสามปทละอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะงัดวัดคะแนนเสียงกันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพอพูดถึงวัดนั้นผมก็จะไปนึกถึงเอปรินาทุกรอบเลยครับท่านเพราะว่ามันเข้าเมนไม่ค่อยจะได้แล้วหรือไม่ช่วงนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าติดโควิดครับท่านไม่ใช่ว่า อี เอ ติดโควิดนะครับท่านผู้ชมปัญหาโควิดวุ่นวายวกวนส่งผลให้ อี เอ นั้นอาจเที่ยวไปได้ไปงานศพน้อยลงก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมได้ข่าวว่ามีการตะโกนไอเฮียทูสนั่นเลยนะเนี่ยระยะประชิดก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรครับท่านหลังจากที่มีคนจะชูนิ้วให้นะครับท่านผู้ชมโดยห้านิ้วออกมาแล้วครับท่านสรุปก็คือเหลือแค่นิ้วนี้นะครับอืมแล้วก็มีการบอกว่าตัดต่อซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะครับท่านผู้ชมตัดต่อเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปดีนะครับท่านผู้ชมมันก็ออกมาบ้าเซิงไมโครโฟนหลังจากที่ถ้าเกิดสมมติประยุทธ์มันจับไมโครโฟนนะครับท่านผู้ชมความบ้าคลั่งในการแสลนโอ้โดยหก เจ็ด แปดปีที่ผ่านมานั้นเซิงบ้าหน้าจอทีวีนะครับท่านผู้ชมคืนความสวยคนในชาติไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวพอประชาชนไม่พอใจก็บอกให้เปลี่ยนช่องไอ้เว้นกูเปลี่ยนช่องแล้วก็ไปเจอมันทุกช่องเลยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนหลังนั้นมีการประหยัดไฟฟ้าอย่างมีนัยสำคัญเพราะว่าหนีไอ้หอกหักนี้หรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมมันดีไหมเอ้ไม่ใช่มันไม่ดีหรือมันจะดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้สถานการณ์ของไอ้พวกงูเห่าซึ่งถ้าเกิดสมมติพูดถึงสสงูเห่าไอ้พรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่นี่ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหน้าก็คอสั้นฟันหยิดเอ้หน้าหัวหัวคุดอะไรต่างๆนานานั้นมันครบเซตเลยแต่อันนี้กลุ่มขอนแก่นพอกันทีมอบกระเช้างูเห่าจี้ก้าวไกลแก้ปัญหางูเห่าย้ายพรรคนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้งูเห่ารู้สึกว่าจะพุ่งสู่เมรุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านโดยรอบหน้านั้นก็จะมีคนเลือกนะครับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวท่านจะสบประมาทสสงูเห่านั้นเนี่ยแต่ไอ้เลือกที่ว่านั้นน่าจะเลือกไม่เอานะครับท่านผู้ชมเลือกที่จะไม่กาเหมือนกับที่ผมจะไป ไอ้นั้นพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมจะไปเลือกนะเนี่ยแต่เลือกที่ว่านี่ก็คือเลือกที่จะไม่กาอีกนะครับท่านผู้ชมส่วนอนุทินก็ยังเดือดไม่หยุดยั้งเปิดวอด่าเกรียนคีย์บอร์ดเจอสวนไอ้ลิ้นสองแฉกเงียบกริบครับท่านไม่ทนเปิดวอแล้วก็ซัดไอ้จังไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชาว ไอ้คีย์บอร์ดอะไรคนนี้นี้ที่บอกว่าเป็นเปิดวออะไรกันนี้ก็สวนว่าไอ้ลิ้นสองแฉกนั้นทำไมอนุทินถึงเงียบไปนั้นเนี่ยผมติดตามอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าไอ้ลิ้นสองแฉกไอ้ตัวลิ้นสองแฉกนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยมันเป็นตัวที่คาบไก่ไปแดกลงในน้ำหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็ไปขับไล่ประยุทธ์กันได้ไม่ใช่ไปต้อนรับประยุทธ์กันได้นะครับท่านผู้ชมที่ผมชื่นชอบวันเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นโดยถ้าเกิดท่านไปเจอประยุทธ์แล้วบอกว่าเนี่ยนอนัดฝากความคิดถึงนะครับท่านผู้ชมบอกเมื่อไหร่มึงจะตายไม่ใช่บอกเมื่อไหร่มึงจะไปสักทีไม่ใช่หรือจะใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมามาแถลงครับท่านวันนี้ไม่ถึงจะไม่แถลงนะครับหากชอบก็กดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ท่านกำลังฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน